เออไอเน็ตมานอนบ้านกูแบบนี้แม่ไม่ว่าวะ
กูโตแล้วนะเว้ยพูดเหมือนกูเป็นเด็กเลย
อ๋อกูอยากมึงมานอนบ้านกูบ่อยๆนี่หว่าจะได้เล่นเกมกันใช่ไหมพี่เจ้าโอ
อืม
เอ้ยไอเน็ตกูหิวน้ำอ่ะไปเอาให้กูหน่อยดิ
ไปใช้เพื่อนได้ไงแกนั่นแหละไป
อ๋อเออก็ได้ อ่ะ
เมื่อไหร่พี่จะกล้าบอกบาสสักทีอะว่าเรากำลังคุยกันอยู่
มันไม่ใช่ตอนนี้ไงเนทก็รู้อะว่าบาสมันห่วงพี่ขนาดไหนถ้าขืนบอกไปอะมันโวยวายแน่
ก็ได้ งั้นผมจะรอนะ
อืม
เออ ไอเน็ตตื่นแล้วเหรอวะเพื่อน กินนมที่กูเทก่อนดิ
เอ้ย เมื่อคืนมึงไปไหนมาวะกูรอเล่นเกมจนหลับเลยเนี่ย
อ๋อ ห้องพี่เจ้าโออะ
แล้วมึงจะชวนกูมาเพื่อ
คุยอะไรกันจ๊ะนมๆอุ้ยมีนมด้วยเหรอ
ไม่ได้ เอ่อของพี่อ่ะผมแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วอ่ะไอ้เน็ตรีบกินดิสายแล้วนะเว้ย
เออ โอ้ย เป็นไรของมึงไว้เน็ต อาย ช่วยเน็ตหน่อยสิ เน็ตไม่ไหวแล้วอ่ะ
แกเป็นอะไรของแกอะเนท
คือเรา ขอโทษนะอาย
พี่โจ ทำไมต้องจับมือไอ้เน็ตขนาดนั้นอ่ะ ปล่อยเลยนะ ก็บอกให้ปล่อยไงวะ
บาสพอได้แล้ว
พี่จะไปยุ่งกับมันทำไมวะ พี่รู้ไหมมันมีอะไรกับเพื่อนบาสแล้วอะ
เดี๋ยวนะ นี่มึงเห็นเหรอ มึงเห็นกูสภาพนั้นแต่มึงไม่ช่วยกูเนี่ยนะ เพราะอะไรวะบาส กูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย หรือว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย มึงเป็นคนทำใช่ไหม
มึงพูดอะไรวะกูไม่รู้เรื่อง
นี่ฝีมือเราใช่ไหมถ้าอายกับเพื่อนไม่โทรมาบอกพี่แล้วเน็ตไปมีอะไรกับคนอื่นอะเน็ตจะเป็นยังไง แกเคยรู้บ้างไหม
มันก็ดีดิพี่ พี่จะได้เลิกยุ่งกับมันสักทีไง พี่ต้องรักผมคนเดียวต้องสนใจแค่ผมคนเดียวดิ
แต่พี่รักเน็ต แกมันแค่น้องมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้วะฮะ ถ้าอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้อะ ก็ไม่ต้องอยู่ ไปกันเถอะเน็ต
แม่งเอ้ยเพราะมึงคนเดียวเลยนะ
มึงเลิกบ้าได้ยัง กูจะไม่ยอมมึงแล้วนะ แล้วมึงก็จำไว้ด้วย กูไม่ได้มีอะไรกับอาย กูมีเมียแค่คนเดียว คือพี่สาวของมึง มึงจำไว้
พี่โอ พี่โอกลับมาดิ แม่งเอ้ย ใครจะจ่ายค่าบ้านวะเนี่ย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ